ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะผมนะก็ผมไปแล้วนะผมนะเพื่อนช่อง Ft Biker นะครับผมนะโอเคครับผม ก็ในคลิปนี้นะผมเดี๋ยวเราจะมาไล่ ระบบเบรกนะผมเป็นชุด เบรกหน้านะของน้องน้ำแดงนะผมก็คือ อยากจะเปลี่ยนเซตใหม่นะผมนะเพราะว่าเซตนี้มัน ใช้มานานแล้วเบื่อแล้วนะครับผมนะก็ข้างหน้าไอ้ปั๊มหน้าเป็นของแดดนะครับผมแล้วก็ข้างบนเป็นของ แดดเหมือนกันของแดดตั้งระบบนะครับผมชุดนี้นะฮะก็อยากจะเปลี่ยนนะครับผมก็ไปสั่งมาแล้ว นะครับผมเดี๋ยวมาดูชุดเก่าก่อนชุดเก่านะครับชุดเก่าก็เป็นปั๊มเดิมปั๊มแท้นะครับนี่ ปั๊มแท้เด็ดนะครับเก่าแล้วนะครับ มันเบรกโคตรอยู่เลยครับผมนะลูกสูบใหญ่นะครับ เนี่ยปั๊มนี้แล้วก็ชุดล่าง ก็เป็นแดดนะครับผมนะก็เดี๋ยว ปั๊มเนี่ยปั๊มผมว่าน่าจะใช้ปั๊มเดิมก่อนนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวเราหาปั๊มก่อนนะครับอยากจะได้ปั๊มแท้ผมปั๊มเป็นปั๊ม110อะไรเงี้ยแต่หายากนะครับหายากมากนะครับผมก็เลยเดี๋ยวว่าจะเปลี่ยนชุดก่อนเปลี่ยนจากชุดบนนะครับผมแล้วก็ชุดล่างก็ใช้เป็นตัวนี้เหมือนเดิมก่อน ปั๊มแดดนะครับผมนะชุดบนก็เป็นของ110นะเดี๋ยวให้ดูนะครับ นะฉายอะไรก็เปลี่ยนหน่อยหมดเลยแล้วก็เปลี่ยนหน้ากากด้วยนะครับหน้ากากมันแตกหมดแล้ว นะครับผมนะเปลี่ยนหน้ากากด้วยนะครับก็ได้เบิกมาแล้วนี่นะครับอะไรเนี่ย อะไรลูก แมว แมว <laughs> นะครับมีนายแบบด้วย นะครับ นะโอเคก็เนี่ยเป็นของที่เบิกมาหมดนะครับผมเบิกมาใหม่นะครับผมไอ้หน้ากากเนี่ยหน้ากากเป็นมาพร้อมชุดสีเนี้ยชุดสีนะครับที่เราไม่ได้เปลี่ยนนะครับ ก็ยังเก็บไว้อยู่นะครับเดี๋ยวเอามาใช้นะคลิปนี้นะครับนะ ก็แล้วก็ปั๊มเป็นของ110นะครับ ของ110นะครับของมือสองนะครับผมนะก็ถอดจากรถมานะครับ เป็นปั๊ม110ยิงซ้ายนะครับตัวนี้นะครับสวยนะแล้วก็ก้านก็เป็นก้านแต่งนะครับ ก้านเบรกแต่งนะครับผมเบมเบอร์เอ้ยโดมิโน นะครับผม แล้วก็มีอันนี้มาด้วยแถมฝาครอบคลัตช์นะครับ เป็นพลาสติกนะครับอากานะนะครับผมเป็นรอยฟิล์มลอยน้ำ Kevlar นะครับผมราคาไม่กี่บาทตัวนี้ไม่กี่บาท60-70 บาทนะครับ100นะครับผม ไอเนี่ยอันนี้ก็เหมือนกันนะไม่กี่บาทไม่ถึง100นะครับใน Shopee Lazada อะไรเนี้ยนะ วัยรุ่น Shopee ก็เรียกวัยรุ่น Shopee นะครับ <laughs> วัยรุ่นลาซาด้านะแล้วก็สายสวิตช์อันนี้สายสวิตช์ซื้อจากร้านนะผมนะ ครับผมนะโอเคเส้นหนึ่ง300-400นะครับแล้วแต่ร้านก็จะขายนะครับผมนะโอเค ก็มาดูกันนะผมแล้วก็อะไรเปลี่ยนเบรกแล้วก็เบรกนี่นะผมชุดหน้าก็จานก็เหมือนเดิมนะครับ เปลี่ยนแก้สายแล้วก็ปั๊มแล้วก็เบรกมือเอ้ยเบรกมือวะเบรกข้างบนนะเบรกหน้านะครับผมนะของน้องน้ำแดงครับนี่ประมาณนี้อันนี้ยังไม่ได้ใส่นะอันนี้ก็อยู่นี่ทำสีไปแล้ว เคยใส่แล้วตอนนู้นแต่ว่าตอนนี้ถอดออกมาเซ็ตใหม่นะพอดีมีปัญหานิดหน่อยนะอุ๊ยโทษอะ นะนี่ ช้ำๆช้ำๆนะช้ำๆนะครับผม ช้ำๆช้ำๆอี โอเคประมาณนี้ นะครับใส่ไฟเบอร์แล้วนะครับคลิปนี้เราใส่ไฟเบอร์แล้ว นะสี่วาล์วนะครับ เดี๋ยวไล่ระบบปั๊มอะไรเสร็จก่อนแล้วก็จูนนะครับผมพอดีตอนเนี้ยจูนเสร็จแล้วนะผมเดี๋ยวก็มาลงรายละเอียดเรื่องจูนอีกทีหนึ่งนะผมแต่ว่าคลิปนี้ขอเป็น ไล่ชุดเบรกก่อนนะผมเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวมาบอกวิธีการจูนนะผมว่าผมจูนอะไรยังไงบ้างนะครับผมสำหรับ สี่วาล์ว56สี่วาล์ว E85 นะครับผมว่ามันจูนยังไงวางนมหนูเบอร์เท่าไหร่อะไรยังไงกำลังอัดเท่าไหร่นะครับ นะโอเคครับผมนะเดี๋ยว เราไปดูกันตอนที่เสร็จเลยดีกว่าว่าเป็นยังไงนะผมเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะผมไป
A few moments later.
โอเคครับผมก็ตอนนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับของแต่งที่ใส่ไปนะผมนะก็ มีสายถัก มือเมกปั๊มแล้วก็ฝาครอบแล้วก็มีแถมมาอย่างหนึ่งก็คือเป็นบังท่อนะบังท่อก็คือซื้อมานานแล้วนะแต่ยังไม่มีโอกาสใส่นะผมก็ตอนนี้ก็ได้ใส่ที่เรียบร้อยนะครับอันเก่าก็ต่อไปแล้วนะครับอันเก่าเป็นสีลุ้งก็ซื้ออันสีเงินมาใส่นะผมนะโอเคก็ไปดูกันเลยครับไปดูกันเลย นี่ ว้า นี่สวยๆเลยสวยๆบางท่อเป็นสีเดิมนะครับสีเดิมโรงงานนะครับผมนะก็ตอนแรกก็ใส่เป็นสีลุ้ง นี่เป็นสีลุ้งนะนี่สีลุ้งของกันดำนี่ <laughs> ของกันดำนะก็ เนี่ยสวยไหมนะก็เปลี่ยนอันนี้เลยอันนี้ก็เป็นครอบของอากานะนะครับก็เป็นของเตรียมนะก็เป็นก็เรียกว่าอะไรวะเป็นพลาสติกลอยน้ำป่ะ ลอยน้ำเอาเก็บล่าฟิล์มลอยน้ำนะ อากานะนะผมน็อตยังไม่ใส่นะพอดี ยังไม่ได้ซื้อน็อตว่าจะใส่เป็นน็อตเลดนะน็อตเลดแบบน็อตท่อเนี่ย นะก็แต่เดี๋ยวจะซื้อมาใส่3ตัว นะครับผมนะก็ประมาณนี้นะชุดหลังแล้วก็ชุดเบรกชุดหน้าเนี่ยไหลไล่ใหม่นะครับแต่ว่าใช้ปั๊มเด็ดอยู่นะครับ ปั๊มเด็ดเทติดรถนะครับนี่ก็เป็นสายสวิตช์นะครับสายสวิตช์นะนี่สวยสวยสวย สวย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 นะครับสวิตช์ นะ สายตักนะครับ นี่ ก็สวยๆดีนะครับ แล้วก็มาชุดบนก็เป็นปั๊มของ110นะครับ110ตัวยิงทรายนะครับสียิงทราย นะครับของ110นะครับเป็นปั๊มแท้ติดรถด้วยตัวนี้ได้มามือสองนะครับผมแล้วก็ก้านเป็นของโดมิโน สวยๆเลยนะผมแล้วก็เปลี่ยนชุดซ่อมเดียวเรียบร้อยนะครับไล่น้ำมันเบรกนึบๆเลย นะครับผมนะ เดี๋ยวก็ค่อยเอาลองไป test ดูว่าเบรกอยู่ไหมอะไรไหมนะผมเพราะว่าลูกสูบมันเล็กนะตัวเนี้ย ลูกสูบมันเล็กนะผมกว่าไอ้ปั๊มเด็ดอะปั๊มเด็ดมันลูกสูบมันใหญ่กว่านะครับผมนะแต่น่าจะเบรกอยู่แหละนะ รถเราแรงครับผมเบรกไม่อยู่อันตรายนะ <laughs> นะครับผมนะก็เดี๋ยวว่าอนาคตก็ว่าอยากจะเปลี่ยนไอ้นี้ด้วย น็อตจานดิสนะครับอยากจะเปลี่ยนเป็นน็อตเป็นพวกเนี้ยน็อตเทอะไรเงี้ยนะ ก็เดี๋ยวรอดูอีกที นึงนะครับผมนะว่าตอนนี้เป็นสนิมหมดแล้วนะน็อตจานดิสอะไรเงี้ย นะครับ ก็ประมาณนี้ สวยๆกันเลยนะผมนะ ใหม่ๆนะครับ ก็ อยากจะเปลี่ยนปั๊มล่างด้วยแต่ ยังหาที่ถูกใจไม่ได้นะผมถ้าใครมีปั๊มสวยๆอะไรก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะผมว่าเอ้ยพี่ปั๊มนี้สวยปั๊มนู่นสวยนะผมนะเดี๋ยวก็ จะได้ดูเป็นแนวทางนะผมในการเปลี่ยนปั๊มตัวล่างเนี้ยนะครับผมเพราะว่า กลัวเปลี่ยนไปแล้วเบรกไม่อยู่อะไรเงี้ยผมก็เดี๋ยว ก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับยังเปลี่ยนปั๊มนะผมเดี๋ยวจะ ลองดูนะครับนะโอเคนี่ก็เก็บสายเรียบร้อยนะครับรถไม่ล้างด้วยฝุ่นเต็มมากรถไม่ได้ล้างนะครับ <coughs> เก็บสายสวยๆเลย นะครับผม รู้สึกว่าความยาวสายตัวนี้น่าจะอยู่ที่36 มิลนะ36นะเอ้ย36 นิ้ว นะเดี๋ยวเผื่อน้องๆถามมาว่าสายยาวเท่าไหร่นะประมาณ3 เอ้ย36จำไม่ได้ประมาณนั้นแหละ36 36นะมันอยู่ที่ ขนาดความยาวอยู่ที่ถุงนะว่าไม่รู้เท่าไหร่นะ โอเคนี่ดูรอบๆดูรอบๆนี่สวยๆสวยๆครับ ล้อหลังก็ลื่นๆเหมือนเดิมนะครับ มีดุมขึ้นขี้เกลือมาแล้วนะเดี๋ยวก็ เก็บล้างอีกทีนึงนะว่ารถยังไม่ได้ล้างเลยจอดเลยโอ้โหตั้งแต่ปีที่แล้วอะ <laughs> นะฝุ่นก็เยอะจอดเกอะมากนะครับอ้าวอันนี้หลุดอะไรแล้วนะ กาวเดี๋ยวก็เอากาวมาติด สำหรับโอแอนสต็อปตัวนี้ใช้ดีนะ นี่ไฟเบอร์ไอตัวนี้ก็เปลี่ยนด้วยนะเปลี่ยน ที่เบิกมานะครับก็เปลี่ยนด้วยใหม่ๆเลยนะครับก็เลียดทุกจุดนะ นี่ จุดยึดอะไรมีครบหมดนะฮะอันนี้แบบ นิดนึง <laughs> นะเดี๋ยวก็หาอะไรมาติดรัดๆไว้ นะครับนะโอเค นะ สวยไหมมีอะไรไหม หมดแล้วนะประมาณนี้นะสำหรับน้องน้ำแดงนะผมนะก็ คร่าวๆเดี๋ยวถ้ามีอะไรมาอัปเดตเดี๋ยวจะ ถ่ายคลิปลงให้ดูอีกนะผมนะเนี่ยชอบมาก เนี่ยสวยสวยสวยเนี่ยลงไปขับดูนะผมนะโอเคก็เดี๋ยวคลิปหน้านะ คลิปหน้าน่าจะ ขับไหมเดี๋ยว คลิปหน้าน่าจะเป็นเอาไปลองขับดูนะผมว่าอาการเป็นยังไงบ้างนะผมเดี๋ยวถ่ายคลิปไปดูนะแล้วก็ เดี๋ยวมีอะไรมา เพิ่มเติมเดี๋ยวค่อยบอกอีกทีนึงครับผมแล้วก็เรื่องจูนนะครับจูนก็เดี๋ยว ดูอีกทีนึงนะผมว่าเพราะว่าตอนนี้ก็จูนไปประมาณนึงแล้วนะผมนะแล้วก็ค่อยบอกตอนคลิปขับว่าจูนยังไงอะไรยังไงบ้างนะผมนะ แล้วก็ไปดูอาการด้วยว่ามีอะไรบ้างโอเค โอเคผมก็ประมาณนี้นะสำหรับน้องน้ำแดงในคลิปนี้นะผมนะก็มีอะไรมากก็มีมาแต่งตกแต่งนิดหน่อยนะผมเดี๋ยวคลิปหน้านะคลิปหน้าเจอกันนะขับเอาไปขับดูนะผมว่าน้องๆเช็คลองก็มาหลายคนนะว่าเอาไปขับดูนะผมว่าเป็นยังไงบ้างอาการเป็นยังไงบ้าง นะครับผมนะโอเคก็ประมาณนี้นะสำหรับคลิปนี้นะผมนะก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็ลืมฝากใจกดไลค์กด subscribe ด้วยนะเป็นกำลังใจด้วยนะและฝากติดตามด้วยว่าคลิปหน้าผมจะเอาอะไรมาอีกนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ